สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่รักทุกท่าน มาพบปะเจอเจอกันกับเย็นจิตพรทวีหรือสาวดำพารวยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ช่วงนี้อยู่ในช่วงที่เข้ามาบันทึกแผ่นเสียงทำงานเพลงชุดใหม่นะคะ ก็เลยไม่ค่อยได้ลงช่องสำหรับแนวทางตัวเลขนะคะ วันนี้ก็ได้แนวทางมาจากพ่อปู่ สี่ห้านะคะ ซึ่งก็เป็นที่ทราบกันดีเนาะงวดที่ผ่านมานั้นเราก็เรียกง่ายๆว่าเราก็ไม่ถูกเหมือนกันนะคะไม่คือไม่ถูกกันส่วนมากนะคะ <laughs> ว่าก็มีเข้ามีหลุดเนาะค่ะ อีกไม่นานนะคะ ท่านคงจะได้ดูและได้ฟังนะคะ เพลงชุดใหม่ของยายจิตพรทวีนะคะ ในงานเพลงชุดแม่ไม้สายเปนะคะ แล้วก็อีกประมาณสักอาทิตย์น่าจะได้ถ่ายทำ music นะคะ แล้วก็จะเป็น music ออกมาในรูปแบบไหนอะไรยังไงนั้นท่านก็คงจะได้ชมกันนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้เย็นจิตพรทีวีด้วยนะคะสำหรับ เอฟ ซี หรือว่าแฟนคลับของเย็นจิตพรทีวีนะคะ อย่าลืมนะคะหากว่าท่านชื่นชอบเป็นกำลังแรงใจด้วยการกดไลค์กดแชร์ให้เย็นจิตพรทีวีด้วยนะคะ ก็จะมีงานเพลงชุดใหม่มาฝากแฟนคลับของตัวเองอยู่เรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เริ่มจะเข้าที่เข้าทางเนาะเราก็ต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน ต้องให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจค่ะ ที่เป็นกำลังแรงใจให้กับเย็นจิตพรทีวีนะคะ อย่าลืมนะคะว่าทุกคนต้องการกำลังใจค่ะ แล้วกำลังใจนั้นก็ขึ้นต้องให้ซึ่งกันและกันนะคะ ฟันฝ่าอุปสรรคไปด้วยกันนะคะ งานเพลงชุดใหม่นั้นเป็นการประพันธ์ของอาจารย์ไข่ทองคำนะคะ แล้วก็มาบันทึกแผ่นเสียงที่ห้องอัดโฮมอะไรนะเราเยจิตจำไม่ได้นะโฮมสตูดิโอหรือว่าห้องเยจิตก็เรียกแต่ห้องอัดของอาจารย์สวัสดิ์สารคามนะคะ ฝากด้วยนะคะสำหรับงานเพลงแม่ไม้สายเปแม่ไม้สายเปนะคะแม่ไม้สายเป และก็งานเพลงฝากใจไว้ที่เธอนะคะ ฝากใจให้เธอนะคะ แล้วก็ขอกลับมาดังอีกครั้งหรือว่าขอกลับมาอีกครั้งนะจ๊ะแฟนเพลงนะคะ ก็ทำก็บันทึกแผ่นเสียงชุดใหม่นี้มันมีสามเพลงค่ะ เมื่อวานนี้ก็บันทึกไปแล้วได้กลับมาถึงบ้านก็ตีห้านะคะ ตื่นเช้าขึ้นมา ก็รู้สึกจะสามสี่โมงเช้าเลยทีเดียวนะคะ ก็ได้พักผ่อนอยู่สองชั่วโมงนะคะ ทีนี้เราก็มาเอ่ยถึงแนวทางกันนะคะ แนวทางนะคะท่านผู้ชมอาจารย์พลกทมนะคะ อาจารย์พลกทมให้มาที่สี่เจ็ดห้าศูนย์หกเจ็ดนะคะ สี่เจ็ดห้าศูนย์หกเจ็ดนะคะ แล้วก็สามห้าหก เจ็ดหนึ่งสามค่ะสองตัวให้มาที่ สองตัวบนห้าเจ็ด สามห้าหกเจ็ดนะคะสองตัวล่างเจ็ดสามหกศูนย์และเจ็ดศูนย์ค่ะ นี่นะคะ เอฟ ซี แฟนคลับของเยจิตพอทีวีแคปไว้เลยนะคะ แคปไว้เลยค่ะ อ่าแคปไว้นะคะ แล้วก็สำหรับแฟนคลับ เอฟ ซี ของเยจิตพอทีวีก็จะรู้ดีว่าเย็นจิตพรทวีเป็นคนพูดตรงๆนะครับไลฟ์สดไม่เป็นค่ะเมื่อวานนี้น้องหนึ่งเขาสอนให้นะคะแต่ก็ยังจำไม่ได้เลยนะคะ ยังจำไม่ได้เลยค่ะต่อไปก็จะได้จะได้ไลฟ์สดให้ท่านได้ดู ความเคลื่อนไหวของเย็นจิตพรทวีกันทุกวันนะคะก็วันนี้ก็กะว่าจะไปให้น้องเขาสอนให้อีกครั้งหนึ่งก็น่าจะจำได้นะคะ อ่าทีนี้ในขณะเดียวกันเราก็แคปเอาไว้นะคะนี่เป็นแนวทางของอาจารย์พลกทมค่ะ นะคะ อาจารย์พลกทมนะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะที่ให้กับเย็นจิตพรทีวีค่ะ ก็พากันคอมเมนต์เข้ามาว่าสู้สู้สู้พี่เย็นจิตพรทีวีสู้สู้นะคะขอบคุณมากๆค่ะกำลังแรงใจนะคะมาอันดับหนึ่งนะคะ ให้ซึ่งกันและกันเนาะค่ะอย่าลืมนะคะหากว่าท่านมีงานการแสดงอะไรนะคะมีงานบวชงานแต่งงานเลี้ยงงานสังสรรค์ ทุกงานเลยค่ะอาจจะเป็น งานถูกลอตเตอรี่หรือว่าถูก อ่าบนดาวบนดึงไหนก็แล้วแต่ใต้ดินใต้ถ้ำไหนก็แล้วแต่นะคะอ่า อาจจะถูกพันคูณพันสองพันคูณสองพันนี่ก็ ติดต่อเย็นจิตพอดีมาได้นะคะจะไปร้องเพลงถึงหัวบันไดบ้านเลยทีเดียวนะคะถ้าหากว่าท่านคิดว่าเออโอเค ยังโอเคอยู่เย็นจิตพอทีวีโอเคอยู่ศูนย์แปดหนึ่งนะคะ ที่จริงน่าจะเขียนใส่กระดาษแล้วยกขึ้นเนาะเพราะว่าทำไอ้นั้นไม่เป็นน่ะ ทำไอ้ ไอ้ขึ้นหน้าจอไม่เป็นน่ะว่าแล้วก็เขียนเลยดีกว่านะคะ <laughs> นะคะ นะคะขออนุญาตนะคะ เอฟ ซี จ้าอ่าเขียนเลยค่ะ เนาะ อ่า ตัวจริงเสียงจริงนะคะนี่แหละอันไหนทำไม่เป็นก็บอกตามตรงนะคะ อ่ามันจะได้ชัดเจนเนาะ อ่า เบี้ยวแล้ว <laughs> ค่ะ ขอเชิญก่อนนะคะ อ่าไปที่เรียบร้อยนะคะเบอร์โทรนะคะ โทรมาได้นะคะหรือว่าท่านอยากจะได้ครีมที่เย็นจิตพอทีวีใช้อยู่นะคะก็มีเบอร์เดียวค่ะนะคะเบอร์อื่นไม่ได้นะคะต้อง ต้องอ่า add ไลน์เข้ามาในเบอร์นี้เบอร์เดียวนะคะ เนี่ยค่ะ นะคะเอาแคปไปเลยค่ะเอาเอาเอาแบบนี้ละชัดเจนดีนะคะ มาสั่งวานแต่มันก็ช่วงประชัดนะ เดี๋ยวได้พี่น้องนะเรานั่งซ้ำอีกสักรอบกัน <laughs> นะคะ ค่ะศูนย์แปดหนึ่งนะคะ สามหกเจ็ด สาม สอง หก เจ็ดนะคะ เดี๋ยวซ้ำตัวเย็นจิตก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะมีงานการแสดงอะไรนะคะเย็นจิตพรทวียินดีที่จะรับใช้แฟนเพลงทั่วประเทศไทยนะคะ หรือว่าท่านไหน จะมีธุระคุยเรื่องอะไรส่วนตัวกับเย็นจิตพรทวีก็โทรมาได้นะคะศูนย์แปดหนึ่ง สามหกเจ็ด สามสองหกเจ็ดนะคะมีเบอร์นี้เบอร์เดียวที่ติดต่อกับเย็นจิตพรทีวีได้นะคะ นะคะ อ่า ติดต่อมาที่เบอร์นี้ค่ะท่านแคปไว้เลยนะคะอ่านั่งนั่งให้เบอร์อันนี้ก่อนอ่าเนี่ยค่ะเบอร์โทรติดต่อเย็นจิตพรทีวีมีเบอร์นี้เบอร์เดียวค่ะ นะคะ ศูนย์แปดหนึ่งสามหกเจ็ดสามสองหกเจ็ดเอาแคปได้แล้วนะคะ อ่าทีนี้มาจอนี้มากล้องนี้มากล้องนี้ เนี่ยค่ะ นะคะแคปได้เลยจ้า มีเบอร์นี้เบอร์เดียวนะคะท่านอยากจะได้ครีมก็ติดต่อ add ไลน์เข้ามาเบอร์นี้ค่ะนะคะครีมที่เย็นจิตพรทีวีใช้อยู่นะคะ อ่าไม่เคยเปลี่ยนแปลงใช้ยี่ห้อนี้มาตั้งแต่อายุยี่สิบกว่าปีที่ไปเจอกับ อ่าคุณหมอเนี่ยนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ใครอยากจะได้เพลงของเย็นจิตพรทีวีนะคะเป็นเพลงลิขสิทธิ์ของตัวเองและเป็นเพลง ส่วนตัวส่วนตัวนะคะเพราะว่า จะไม่มีบางแผงขายนะคะเพราะว่าเย็นจิตก็จะทำให้กับแฟนเพลงตัวจริงเสียงจริงที่รักและชื่นชอบเย็นจิตพรทีวีด้วยความจริงใจเท่านั้น เรียกง่ายๆว่าเฉพาะแฟนคลับของเย็นจิตพรทีวีในนั้นจะมีงานเพลงของเย็นจิตพรทีวีทุกเพลงที่เป็นลิขสิทธิ์ของตัวเองค่ะรวมทั้งเพลงใหม่สามเพลงนี้ด้วยนะคะ มีเพลงแม่ไม้สายเปย์นะคะแล้วก็เพลง ขอกลับมาดังอีกครั้งแล้วก็เพลงฝากใจให้เธอนะคะเป็นเพลงเพราะๆนะคะแล้วก็มี ในสไตล์ที่ของเย็นจิตนั่นแหละค่ะนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะก็ add ไลน์เข้ามาค่ะสั่งซื้ออ่า เอ็ม พี สาม อ่ะไม่ใช่ เอ็ม พี สาม เออขอโทษค่ะใครอยากได้ เอ็ม พี สาม ก็บอกว่าเอา เอ็ม พี สาม นะคะใครอยากได้แฟลชไดรฟ์ก็บอกว่าเอาแฟลชไดรฟ์นะคะ มันจะมีอยู่ประมาณหกสิบเพลงถ้าใส่ร้อยเพลงนี่มันจะเยอะไปนะคะ ถ้าใส่เยอะถ้าใส่ร้อยเพลงเย็นจิตพรทีวีคิดว่ามันเยอะไปอะค่ะ เอาสักห้าสิบกว่าเพลงเนี่ย นะคะอาจจะเป็นห้าสิบเก้าเพลงที่เป็นเลขมงคลนะคะ สำหรับคนที่ชื่นชอบเย็นจิตพรทีวีนะคะจะมีกับเย็นจิตพรทีวีเท่านั้นไปซื้อที่อื่นไม่มีนะคะไม่มีค่ะเพราะว่าเย็นจิตสั่งให้ อ่าห้องอัดของอาจารย์สวัสดิ์สารคาม อ่าท่านเรียบเรียงไลฟ์ให้เย็นจิตพรทีวีโดยตรงนะคะ ก็สามร้อยห้าสิบบาทนะคะหากที่ท่านชื่นชอบเย็นจิตพรทีวีค่ะ เอฟ ซี ทุกๆคนนะคะเราก็ช่วยกันสนับสนุนเอาไว้นะคะเป็นอนุสรณ์นะคะเพราะว่าคนเรานั้น ไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่นะคะถ้าหากว่ามีความสามารถในด้านไหนก็อยากจะให้ทุกคนที่เป็นแฟนคลับหรือ เอฟ ซี คนที่ชอบท่านมีเอาไว้กับนักร้องขวัญใจของท่านคือที่ท่านชอบนะคะก็หมายความว่าท่านชอบเย็นจิตอย่างเงี้ยโอ้ยชอบเย็นจิตพรทีวีมากเลยร้องเพลงไหนมาก็อยากฟังอย่างเงี้ยสั่งซื้อได้กับเย็นจิตพรทีวีเท่านั้นนะคะเป็นแฟลชไดรฟ์ หรือท่านอยากจะเอา เอ็ม พี สาม ก็ได้นะคะส, สาวดำจะ อ่า ท่าน add ไลน์เข้ามาพิมพ์ชื่อที่อยู่พร้อมรหัสไปรษณีย์ให้ชัดเจนเย็นจิตถึงจะรู้ว่าท่านต้องการ เอ็ม พี สาม หรือว่า อ่าแฟลชไดรฟ์นะคะแฟลชไดรฟ์ก็คือสามร้อยห้าสิบค่ะ เอ็ม พี สาม นั่นก็คงจะเท่ากันนะคะไม่ไม่ใช่ราคานะหมายถึงเพลงอ่ะเพลงก็จะมีห้าสิบเก้าเพลงเหมือนกันนะคะสั่งมาได้เลยนะคะ add ไลน์เข้ามาที่เบอร์นี้โดยตรงเลยนะคะศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก เจ็ด สาม สอง หก เจ็ดหรือว่าแฟนเพลงอยากจะได้จะได้กระเป๋านะคะกระเป๋าที่ อ่าพ่อปู่ศรีสุโธที่ท่านอ่าลงยันไว้ให้นะคะกระเป๋าสะพายนะคะแล้วก็กระเป๋าสตังค์นะคะอ่าเย็นจิตก็คัดออกมานะคะคัดออกมาก็มีเหลือเยอะอยู่เหมือนกันนะคะหากว่าท่านอยากจะได้นะคะก็จะเย็นจิตพรทีวีก็จะ ปล่อยออกไปให้ให้ เอฟ ซี ได้ได้กันทั้งหมดนะคะได้กันทั้งหมดนะคะก็จะเหลืออยู่ อ่าเจ็ดร้อย เจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะคะสำหรับกระเป๋าจากพันกว่าบาทนะคะคือเย็นจิตต้องการให้ให้ เอฟ ซี ได้เอาไปใช้กันให้หมดที่พ่อปู่ท่านได้ลงเลขลงยันไว้ให้นะคะ อ่าโอเคทีนี้เราก็มาถึง มาถึงเลขของอาจารย์พลค่ะเมื่อกี้นี่ของอาจารย์พลก็เข้านะโอ้ยเสียดายเนาะมีแต่ สามศูนย์หก หกศูนย์สามมั่งอะไรมั่งเนี่ยนะคะ อันนี้ก็อ่าเลขของอาจารย์พลก็ได้มาแล้วเนาะอ่าทีนี้ก็ไปเลขของพ่อปู่สี่ห้าค่ะ พ่อปู่สี่ห้านะคะ เนี่ยค่ะเลขพ่อปู่สี่ห้านะคะสูตรพิชิตความรวยสามตัวบนนะคะ สามตัวบนมี สามสี่ห้านะคะ สามตัวบนเดี๋ยวจับกล้องนี้ก่อนเนาะเอาสามตัวบนค่ะสามสี่ห้า หกเจ็ดแปด เก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่มีสี่หางนะคะสำหรับสองตัวก็จะมี สามหก สามเจ็ด สี่หก สี่เจ็ดนะคะสองตัวล่างก็จะมีเด่นแปดนะคะ เด่นแปดรองสี่สองตัวให้มาที่แปดหก สี่หกเท่านั้นค่ะนี่นะคะของพ่อปู่สี่ห้าค่ะ แคปไปเลยนะคะ อ่าแคปไปเลยจ้าแคปไปเลยมันมันคือจังบ่ชัด หมายความว่าจังไหนเนี่ยบ่ชัดนี่ <laughs> นะคะขอทุกๆท่านโชคดีนะคะโชคดีค่ะเนี่ยค่ะแคปไปเลยนะคะ อ่ามันก็บ่ค่อย ปกตินั่นเขียนตัวใหญ่นี่เลขมันหลายตัวเนาะพอเขียนตัวใหญ่มันก็เต็ม อ่าขอทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับงวดนี้ค่ะ ขอให้โชคดีทุกคนทุกคนกันนะคะ อ่าขอให้ท่านโชคดีทุกคนนะคะ